ท่านผู้ชมยังจำ Elden Ring Night Reign ได้อยู่ไหม ใช่แล้วครับ เพราะตอนนี้ผมซื้อมันมาแล้ว หลังจากเปิดให้เล่นมาแล้วกว่าหนึ่งเดือนกว่า ซึ่งผมก็เพิ่งได้มานั่งเล่นนี่แหละ เนื่องจากยังเดินไม่ออกสักที และแน่นอนวันนี้เราก็จะไปเป็นกลุ่ม ใช่ไหม
Oh no!
โอเค วันนี้เราจะไปโซโล่กัน อืม อืม เปิดแป๊บ หล่อ เอามาก่อน ไอ้ย่าปุ่ม ขี้เกียจไปแก้เลยดิ แหกปาก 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 ไปละ โอ้ ไม่ตาย <laughs> เป็นเกมหลักนี่ตายไปแล้ว <laughs> อะไร มึงนี่ตัวดีเลยนะ ในถ้ำ เฮ้ย ไอ้แมวเปรต แมวเปรต อะไรพี่ เออ อืม เปลี่ยนอาวุธแป๊บ อุ๊ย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 สวย โอ้ยยังโดนอีกเหรอลูก <coughs> หนึ่ง สอง กระจอก กัดเอาเพื่อนเราไปนอนกันหมดแล้ว อย่า โอ้ย ไม่ทัน เฮ้ย ทำไมเพื่อนเดินแบบนั้นวะ อย่าละเพื่อน ฟังสักทีเออ อีกสักนิด อีก อีกหน่อย เอ้า แม่งว่าว กูก็ลืมไปว่าแม่งมีท่านี้ ฮะ โดนได้ไงอ่ะ จิ้มละกู ขอเลย โอ๊ยใจเย็นใจเย็น อัพเวลนะครับพี่ อุ๊ยชิเฮ้ย อุกกาบาตตก ไม่คิดไปจะสู้เหรอ ไม่สู้กับมันจริงเหรอ ไปสู้กับมันไหมเอออย่างนั้นแหละ มาแล้วโว้ยมาแล้วโว้ย ไอ้กระทิง แม่งไอ้ตอนบนภูเขานี่แม่งเล่นกูสนักเลยนะ มันนี่ดิ อืม อุ๊ย แรงจัง โอ้ย ถ้าเป็นจอยน่าจะเล่นง่ายกว่านี้ แล้วก็ เออแม่งไม่ระคายผิวเลย แบบนะเพื่อน เออ โอ้โหเข่งมาก ให้มันเผาเผามือหน่อยอ้าว มาเรียไปแล้ว แบบนะโอ้ยไอ้ไอ้กระทิงเอ้ย มันนี่ดิ เออสวยพี่ สวยพี่สวยพี่ อืม เอาดิ กู Ender King นะเว้ย <laughs> ราชาเก่า เอาชิบหายเพื่อน คงได้ชุบกันบ้างอ่ะ เฮ้ยเอ้าหลบแล้วนะเมื่อกี้ โอ้โหเน็ต โอ้โหให้มันน้อยๆหน่อยรอ อือหือ เออโดน <laughs> ขอละกันนะไอ้ดาบนี้ เพื่อนไปยังเพื่อน โอเค สักที เออ แม่งใช้ไม่ได้ แม่งอยู่ไม่นิ่งเว้ยตัวนี้ อืม โอ้ยเจ็บจ้ะพี่ เจ็บครับพี่เจ็บจ้ะพี่ เฮ้ย เฮ้ยแม่งแดกเลือด เกลียดจริงไอตัวละครที่มันกินเลือดได้นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นตัวไหนไล่เวทอยู่ ลาช็อตลาช็อต อ่ะเพิ่มเลย ตัวอะไรเอ่ย นักล่ากระดิ่งอ๋อรู้เลย แม่งเอ้ย ตัวนี้ด้วย ผู้ใช้ฟอร์ส อืมไม่ได้แอม เฮ้ยเฮ้ยกันได้ด้วยเว้ย อืมเต็มเต็ม อะไรอะไร อืม เชียแม่งใช้ฟอร์สแล้ว อืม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  แม่งเพื่อนก็เก่งชิบหายเลย อืม เฮ้ยใจเย็น โอ้ย เน้นกูซะงั้น ใจเย็น โอ้ยใจเย็น โอ้ยไอ้กูได้กินก่อน แม่ง กะจะเอากูตายเลยใช่ไหม เอา อืม โดนโดนโอ้โหแม่งมันระคายผิวไหมนั่นอ่ะ โอ้ยยังโดนอีก บางทีก็รู้สึกว่ามุมกล้องมันยากไปนะ ยื้อไว้เพื่อนยื้อไว้ เออ สวยเพื่อน แม่งไม่ต้องมีกูก็ได้ชนะ <laughs> หลายเรื่อง โอ้โห เฮ้ยดูมันกวนตีน อืมสักที เป็นไงเจ็บไหม ขอโทษเพื่อนขอวิ่งก่อนเลย แม่งโอ้โหแล้วมันก็เสือกกิ้งตามมาด้วยนะ โอเค <coughs>
Hi.
โอ้ยจ้าเอา เอาคนมีเขามาอยู่หลังกูยัง อืม สวย อย่า อย่าใช้นะเรา โอ้ถามจริง ใจเย็นใจเย็น
And look at Randy Orton slithering.
เฮ้ยโอ้โหไม่งขวดยากูหมด พยายามเข้าแล้วกันเพื่อน เอ้ามากิด โอ้โหมาถึงกันเน้นกูก่อนเลยนะ รู้แหละ โอ้ยกูรู้แหละว่าในอดีตกูกระทืบมึงไปเยอะ โอ้โห โอ้โหลันทดชิบหาย <laughs> ไปช่วยเพื่อนก่อน ไม่ต้อง ไม่ต้องกูก็ได้ ไปช่วยคนอื่นก่อน โอ้โห ไม่ตายให้ไม่รู้ไปเพื่อน <laughs> อ่า มาตายกับคืนสอง เชเพื่อน มา ไม่อยากบอกว่ามันโกงนะ แต่แม่งมันอยู่นอกเขตอะโอ้โหเชี่ย thank you โอ้ โอ้ไม่ทัน โทษทีเพื่อน เชี่ยเชี่ย มันไม่ทันจริงๆอะ <laughs> ไอ้นี่อะไรนะ สวย อืม เอ้ย หนึ่ง อืมโดด เออเอาดี สวยครับพี่ แล้วทำไมต้องเป็นกดที่ ขอปิดฉากสวยๆสวยๆอืม กราบแทบเท้า ใครเอ่ย อสูรต้องสาบ มากินอีกแล้วเหรอเออรอบนี้แก้มือ อุ้ยอุ้ย what the fuck แม่งใส่รัวชิป โอ้ยศึกโดนอีก เพื่อน ระวัง อย่าอย่าไม่ต้องไม่ต้องห่วงเพื่อน เออแม่ง <laughs> โอ้ย โอ้มาถึงเท่านี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะเพื่อน <laughs> เอาเป็นว่า เดี๋ยวไปหาคนช่วยดีกว่า